เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เป็นไรออมเล็ต
กินอะไรหอมๆก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้นะคะ แม่อูนะคะ ออกมาถ่ายคลิปคนสวยนะคะ ทั้งสองคน แล้วก็มีช้อนให้คนละหนึ่งคัน
ส้ม
อ้าวทำไมอ่ะ
ซ่อมซ่อม
เอาให้กินเหรอ
กินอะไรออมเล็ตเฌอเบ็ทนั่งดีๆค่ะถอยหลังไปค่ะ
กินเหมือน กินมาม่ามาม่าอะไรก็ไม่รู้
มาไม่อ่ะ
ถอยหลังไปค่ะลูก ถอยหลัง
ให้กินมาม่า
ดีใจไหม ถามก่อนว่ากินมาม่าดีไหม ถามจริง
ดีไม่ดี
ไม่ดี แล้วกินทำไมอ่ะ
ก็อร่อย
กินมาม่าได้ไหม กินได้ไหมคะ
กินได้แต่อย่ากินเยอะ
เดี๋ยวมันไม่มีแต่บามันไม่มีปลาโรดมันไม่มีปลาโรด
ไม่มีปลาโล
ผัดมันมีปลาโรดกว่า
ปลาโหลดปลาโหลด
ปลาหลอดคืออะไร
ผัดไง
ฮะ
ผัดมันมีปลาโรดผัด
เดี๋ยวนะ มีปลาหลอดอะไรออมเล็ต
ปลาโหลดปลาโหลดปลาโหลดประยุทธ์เฮ้ย
ปลาหลอด
ประยุทธ์เฮ้ย
ปลาหลอดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะปลาโรดค่ะ
มันคืออะไร คือมันมีสารพิษใช่ไหม
ไม่ใช่
เฌอเบ็ทจะสื่อแบบนั้นถูกไหม
ไม่ใช่มันไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่มีประโยชน์
อ๋อ ไม่มีประโยชน์ปะโถออมเล็ตออมเล็ตเข้าใจที่น้องพูดไหมตอนแรกอ่ะ
เข้าใจตลอดเอาเหมือนเข้าใจตลอด
จริงเหรอ นี่นี่ อันนี้คือ คือ คือ ทำไมฟังออกทุกเรื่องเลยอ่ะออมเล็ตเก่งอะเนี่ย
ไม่รู้
เก่งอ่ะ อ่ะ เรามากินมาม่ากันดีกว่า วันนี้แม่โอก็มีมาม่า ออมเล็ตกินข้าวยัง
กันเลย
ออมเล็ตมี
กินแล้วค่ะ
กินข้าวกับอะไรคะ
ไข่เจียว
กินข้าวกับ KAIJIAW อ่ะออมเล็ตดูออมเล็ตเป็นไร
สีดำ
ออมเล็ตหัวออมเล็ตละถึกๆไงก็ไม่รู้วันเนี้ย ฮะ เป็นอะไร
สีดำ
ใช่ วันนี้แม่อูเอามาม่าของโปรด ทำไมอ่ะ
นี่เขาบอกหนู
ไม่ใช่ของเฌอเบ็ทเหรอ แต่ของออมเล็ตนะ แม่อูจะเอามาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกินคนละคำสองคำ
ไม่ต้องหนู ไม่
โอ้แล้วที่ที่เหลือเดี๋ยวพี่กินเอง
แน่ กินคนละคำเร็วลูก
เอาเอาเอาน้ำมาไหม
เอา
เอาน้ำมาให้แล้วค่ะ
เอาจะไปกินก่อนจะไปกินก่อนเนี่ยให้พี่กินก่อนหรือว่าให้พี่กินก่อน
อ่ะใครจะกินก่อน
ให้พี่กินก่อนหรือว่าจะไปกินก่อน
ยังไม่ทันอะไรเลยกินน้ำแล้ว
ให้พี่กินก่อนหรือว่าจะไปกินก่อน
ห้ามร้องไห้นะ เอาวางค่ะ เฌอเบ็ท
ทำไมมันแบบดูมีพริกเยอะจัง
ยังไม่ได้คนเลยออมเล็ต คนให้แม่อุ้นหน่อยได้ไหม นี่นะ เผ็ดเยิ้มๆเลยค่ะทุกคน กินข้าวแล้วก็อยากกินมาม่ากันอีกเนาะ
อุ้ย
เฌอเบ็ทกินได้ไหมถามจริงจริงๆเฌอเบ็ทเป็นคนที่กินข้าวเผ็ด
แป๊บนึง
กินอะไรเผ็ดๆเก่งนะ แต่พอเห็นอะไรที่มันแดงๆไงก็ไม่ค่อยกล้ากิน
ถ้ามันเดๆมากหรือว่าเลยไม่ชอบกิน
เธอเบ็ดแป๊บนึงคนอยู่
โอ้ทะเลาะกันแล้ว ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยแม่เอาน้องเอาส้มไปจุ่มแล้วแม่จะกินไงอ่ะ
เอาไม่เป็นไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยลูก ไม่เป็นไร
น้องจิ้มมันนี้แล้วก็ไปใส่
เฌอเบ็ท วางน้ำค่ะ
นิดเดียวเอง
นิดเดียวก็ไม่ได้ แล้วคนอื่นจะกินต่อยังไง กินด้วยกันนะ
เอาเยอะๆหน่อย น้องมันจะกินไงอ่ะ น้องมันจะกินไงอ่ะ
เฌอเบ็ทจะกินได้ไหมเนี่ย ออมเล็ต ดูเฌอเบ็ทนะ
โหชิ้นเดียวใครจะไปกิน
กินเลยลูกเร็วๆ
ถ้าชิ้นเดียวเผ็ดก็คือ เอิม
ไม่ใช่น้ำ
นี่แล้วนะ
เติมอะไร
น้ำไม่ใช่น้ำ
ออมเล็ตเทน้ำทิ้งทำไม
ไม่ได้เทลูกวางไว้ข้างหลัง
เร็วออมเล็ต
ถ้าชิ้นเดียวเผ็ดก็คือ เอิมเอิม
ออมเล็ตออมเล็ตอย่าบอกนะว่าออมเล็ตแบบรังเกียจน้องอะ
เกลียด เกลียด
ถึงออมเล็ตจะเทก็ไม่ได้ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่ามันผสมกันไปแล้วแป๊บเดียว
เร็วเร็ว
อ่ะเร็วๆค่ะเฌอเบ็ท
ให้พี่กินก่อนนะ
เออให้ออมเล็ตกินก่อนปะ
เติมน้ำหน่อย
นี่เอาเท่านี้ได้ไหม
อ่ะให้ออมเล็ตกินออมเล็ตไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
ใช่
อมน้ำแล้วก็กินมาม่าเนี่ยนะ ฮะ
อืม
ไม่เอาสิเฌอเบ็ทอย่าทำแบบนั้นดิลูก ของโปรดออมเล็ตนะของโปรดใครมั่ง เป็นของโปรดเพื่อนๆไหม อ่ะรีบกินค่ะลูก
ไม่ขอนปวดใช้คนนี้
ใช่ไหมใช่ของโปรดเฌอเบ็ทไหม
ไม่ใช่
อ่ะลองกินก่อนเร็ว
ใช่ของโปรดเฌอเบ็ท
เป็นอะไรไม่ต้องกินอ่ะไม่ต้องกิน แม่อุ้ยเห็นแล้วแม่อุ้ยก็หิวเหมือนกันนะ ขอกินด้วยได้ไหม เอาลูกกินก่อนเลย เฮ้ยเฌอเบ็ทมันเปื้อนลูกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ มือมันจะแสบตานะไปโดนพริกอ่ะ หันหน้ามาเฌอเบ็ท ไม่ไหวแล้วนะนะ
โอ้เผ็ดเหรอ
ปากออมเล็ตแดงเลย ไหวไหม พอแค่นี้ไหวหรือว่าจะพอแค่นี้กินต่อหรือจะพอแค่นี้ ฮะ
เป็นแรง
อมน้ำไว้อมน้ำไว้ ไม่มีไอติมให้ด้วยนะวันนี้ เป็นไงบ้างออมเล็ตบอกรสชาติแม่อุ้หน่อยได้ปะ ฮะ ออมเล็ตเทน้ำไปแล้วครึ่งหนึ่ง น้ำเดี๋ยวให้ออมเล็ตไปกินที่พื้นแล้วกันเนาะ เพราะว่าเทออกไป ดีไหม <laughs> อย่าให้เลอะดิลูกมันเปื้อน
เร็ว
เอาตักไปเส้นหนึ่งแล้วก็กินเลยลูกเฌอเบ็ท
แม่โอกินอันนี้หน่อยได้ไหมโอเค
มันเป็นไรอะสาหร่ายไงลูก เฌอเบ็ทคะ จะกินได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย เป็นไงเนี่ยฮะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหมสรุป แม่ว่าเฌอเบ็ทกินไม่ได้หรอก ปากแดงเลยเห็นไหม เอาอีกไหม อ๋อ <laughs> ไปละลายในน้ำก่อนแล้วก็กินต่อ <laughs> ดูปากออมเล็ตนะดูทุกคนดูปากออมเล็ตนะ โออมเล็ตมาอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก หืม อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เฌอเบ็ทพอแล้วมั้งลูก กินไม่ได้ก็หยุดลูกให้พี่ออมเล็ตกิน หมดไหม ถามจริง
อืมลูกกินคนเดียวหมดอ่ะ
แล้วลูกไม่อิ่มเหรอเมื่อกี้กินข้าวอ่ะ อิ่มปะ กินข้าวอิ่มไหมเมื่อกี้ ไม่อิ่มเหรอ
อิ่ม
แล้วกินมาม่าอีกเนี่ยนะ อยากกินมานานหลายวันแล้วใช่ไหม เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะคะเพื่อนๆ แม่กินเผ็ดเก่งมาก มันจะแสบท้องนะลูก เดี๋ยวไปกินนมคนละกล่องนะเข้าใจไหม เฌอเบ็ทกินไปกี่เส้นออมเล็ต
สองเส้น
สองเส้นผสมน้ำ แม่อูจะต้องไป
เสร็จยังเฌอเบ็ท
จัดมาม่า เฌอเบ็ทสรุปลูกไม่กินเหรอ ฮะ หันหลังไปแล้ว อืม ของโปรดเขาจริงๆนะ จริงๆแล้วลูกจะกินมาม่าลูกก็กินได้นะ แต่ลูกต้องกินข้าวก่อนเข้าใจไหม มันจะได้ไม่แสบท้อง หมดไหม เฮ้ยอย่าเช็ดเสื้อลูก
ขี้มูกอะ
เสื้อมันแสบหน้าอก อดแล้ว ว้ายอย่าไปจับลูก มือเลอะ มือเลอะ โอเค อืมทะเลาะกันเรื่องน้ำดู อย่าเทเททำไม
แล้วพี่ไม่
มา
นี่มีนะ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กินมาม่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกต้องไปล้างมือกันด้วยนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวมันจะแสบตา แล้วออมเล็ตเอาอะไรเช็ดปากไปแล้ว
ไม่ได้เช็ดใช้น้ำไหม
เออ เดี๋ยวไปล้างปากด้วยนะ เข้าใจไหม
เร็วๆรีบเร็วๆ
ไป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 เก็บของด้วยทุกคน บ๊ายบาย เผ็ดเผ็ดเผ็ด